เครื่องเปิดติดจอดำ ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ไปรีเซ็ตแล้วมันก็จอดำ ใส่ เอส เอส ดี ให้มันเร็วขึ้น เช็คเบื้องต้นก็พบว่าฮาร์ดดิสก์เสียครับ ติดเหลืองติดฟ้าและกราฟตก ลองใส่แรมดูว่าอีกช่องหนึ่งใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ ภาพขึ้น ก็เดี๋ยว service เปลี่ยนซิลิโคนทำความสะอาดข้างในแล้วก็ใส่ เอส เอส ดี สองห้าหก นะครับ ลงวินใหม่ ไปแกะกันเลยเครื่องนี้ตอนแกะก็เจอปัญหาบานพับฝั่งซ้ายนะครับ กรอบแกรบๆ น่าจะแตก แต่ว่าก็ยังอยู่ในล็อกเดิมอยู่นะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็เจอน็อตที่ติดบอร์ดอยู่ด้านบนก็เลยต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ บ่งมันออกแกะออกมาเราก็วัดฐานให้ด้วยนะครับ ฐานยังมีไฟอยู่ โอเค แกะกันเลย ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen สอง นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอแยกด้วยนะครับ นี่เราไปดูชิปกันเลย แห้งแข็งโป๊ก พัดลมก็มีฝุ่นยัดอยู่พอสมควรนะครับ เอาไปทำความสะอาดคลีนเป่าออกให้หมดเสร็จเรียบร้อย เปิด test boot ดูว่าใช้เวลากี่วิ ถึงหน้าจอพร้อมใช้งานก็ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบ วิถึงเดสก์ท็อป ส่งงานขอบคุณครับ